สวัสดีครับ วันนี้ผมพาไปชม คอนโดลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพานะครับ คอนโดนี้นะครับตั้งอยู่ติดกับถนนนวมินทร์เลยนะครับ ห้องนี้เป็นห้องขนาด 26.27 ตารางเมตรนะครับ ราคาถูกมากๆ ถูกแค่ไหนเดี๋ยวมาแจ้งนะครับ ห้องนี้อยู่ตึก A2 นะครับ ชั้น 4 ครับ นี่คือเริ่มด้วยที่ห้องนอนของเรานะครับ ขาวๆคลีนๆนะครับ ห้องเรา ไปดูวิวกันอยู่ครับ วิวก็จะได้เป็นวิวในโครงการนะครับ ได้รับเทควิวเขียวอันนี้ไปครับ นี่ครับ วิวด้านหน้าเราก็จะค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in จากโครงการนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของห้องกันนะครับ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นโซนครัวของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ห้องน้ำนะครับ ด้านขวาจะเป็นฉากกั้นอาบน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ห้องเราก็จะมีตู้เย็น มีแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับ ไปที่ระเบียงของเรานะครับ นี่ครับ ระเบียงของเรา เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็คือตัวตะแกรงกันนกนะครับ ใสๆนะครับ ก็ไม่บดบังสายตานะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการกันนกนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านไป 2-3 วันเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะมีนกมารบกวนเรานะครับ นี่ครับ overall ห้องของเรา โอเค มาถึงเรื่องราคานะครับ ห้องนี้ราคาแค่ 1.2 ล้านบาทนะครับ ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่ง มั่นใจมากเลยครับว่าราคานี้จะอยู่ไม่นานแน่นอน ทั้งเรื่องความสวยของห้องแล้วก็วิวของเราด้วยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ